เชิญคุณสายทองศรีเมืองทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อาจารย์เพิ่งสมเลยอาจารย์เด้อ บอกอาจารย์หน้าบอกอาจารย์พัดเพิ่งสมเด้อสมน่ะ นี่บอกครับอาจารย์เพิ่งสมนะครับเด้อสม ครับผม ครับ ครับผมครับผม ผมนั่งเพียงเนี่ยมัน
ขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรเอกบังสุกุล และประชุมเพลิงของท่านประธานฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายสงฆ์ วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านผู้อำนวยการสพรอินทาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสังโนนสังวิทยาคารให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรเอกบังสุกุลโอกาสนี้เจ้าภาพเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสพรอินทาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสังโนนสังวิทยาคาร ได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรเอกบังสุกุลวางดอกไม้จันทร์และประชุมเพลิงขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระครูสุนทรธรรมานุสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลโนนสัง วัดหนองโองประธานสงฆ์ ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรเอกบังสุกุลวางดอกไม้จันทร์และประชุมเพลิงกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ครับผมกำลังสบายอยู่ ไม่ยากต่อไปได้ปะเนี่ย ครับผม
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุพรอินทาเป็นอย่างสูงครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปและสามเณรที่บวชหน้าไฟขึ้นวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ หลังจากที่พระคุณเจ้าได้วางดอกไม้จันทร์แล้วทางเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อสำรองกิ่งบูรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสังได้นำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ การจัดงานฌาปนกิจศพแม่หนูเลียงแสงคำในครั้งนี้ สำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยดีเนื่องจากได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายทั้งบ้านใกล้และบ้านไกล ต่างเดินทางมาร่วมงานทั้งที่บ้าน และที่ฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อความรักความอาลัยทางเจ้าภาพต้องกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการสุพรอินทาที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีและทอดผ้าไตรเอกบังสุกุลให้กับดวงวิญญาณของแม่หนูเลียง